ตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตำบลบ้านโพธิ์ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์
บ้านโพดชื่อเดิมบ้านสมโพธิเป็นหมู่บ้านตั้งขึ้นสมัยกรุงธนบุรี ตั้งมาไม่น้อยกว่า สามร้อย ปี เป็นพื้นที่ราบ อุดมสมบูรณ์ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว อุดมไปด้วยโภชนาหาร จึงตั้งเป็นตำบลบ้านโพดตำบลบ้านโพดปัจจุบันมีทั้งหมด สิบสาม หมู่บ้าน ประชากรราว แปดพันสองร้อยยี่สิบสอง คน จำนวน สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก หลังคาเรือน ปัจจุบันมีนายปิติ ตันติเสรีรัตน์เป็นกำนันตำบลบ้านโพดจากสภาพภูมิศาสตร์ที่เหมาะสม และการคมนาคมที่สะดวกทำให้ตำบลบ้านโพดกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว และมีสถานที่สำคัญที่น่าสนใจหลายแห่ง ฟอสซิลดึกดำบรรพ์แหล่งท่องเที่ยวมหัศจรรย์ทางธรรมชาติ ในพื้นที่ด้านทิศตะวันตกของตำบลบ้านโพดหลวงพ่อบึงสามพันวัดคงสมโพธิเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ เนื้อสำริดวัดโพเจดีย์ลอย ชาวบ้านได้ร่วมกันสร้างองค์พระเจดีย์ขึ้น ระหว่างนั้นลอยเหนือพื้นดิน สูงขนาดกรองเพลกลิ้งลอดได้ เป็นที่อัศจรรย์ยิ่งนัก ส่วนรุกขชาติซับชมพู หรือน้ำตกซับชมพู พื้นที่อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ราว หนึ่งร้อยแปดสิบ ไร่
การดำเนินกิจกรรมตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตำบลบ้านโพธิ์ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ มิติด้านความมั่นคง ด้านความมั่นคงทางด้านอาหาร โดยเจ้าคณะตำบลบ้านโพธิ์ กำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านของตำบลบ้านโพธิ์ เทศบาลตำบลบ้านโพธิ์ ผู้นำชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอหนองไผ่ และส่วนราชการอื่น ๆ ร่วมกันจัดทำโครงการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สร้างความมั่นคงทางอาหาร มีการเตรียมความพร้อมรับมือกับภัยพิบัติอยู่เสมอ เมื่อประชาชนได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติ ก็สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงที ด้านความสามัคคีปรองดอง มีการประชุมกรรมการตำบลทุกเดือน และทั้ง สิบสาม หมู่บ้านมีการประชุมหมู่บ้านทุกเดือน ด้านการปลอดอบายมุขและปลอดยาเสพติด มีการรณรงค์ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ตั้งด่านตรวจทุกเดือน สนับสนุนกิจกรรม To be Number One กิจกรรมหารายได้ของกองทุนแม่ของแผ่นดิน มีการตรวจปัสสาวะเพื่อค้นหาผู้ติดยาเสพติดทั้งในวัดและในโรงเรียน มีการจัดตลาดประชารัฐคนไทยยิ้มได้ตำบลบ้านโพธิ์เพื่อสร้างโอกาสให้ครัวเรือนได้มีพื้นที่ค้าขายสร้างรายได้ มีการฝึกอาชีพภายใต้แนวทางสัมมาชีพ เพื่อให้ครัวเรือนได้เรียนรู้ในการสร้างอาชีพเสริมและเพิ่มรายได้หลากหลายช่องทาง ได้ดำเนินการฝึกอาชีพทำแหนมณบ้านซับชมพูหมู่ที่แปด มีการจัดฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ การแปรรูปผลผลิตมะม่วง ณ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มผลิตมะม่วงคุณภาพเพื่อการส่งออกตำบลบ้านโพด ด้านความมั่งคั่ง การสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม ครัวเรือนยากจนที่ตกเกณฑ์ตามระบบ ที พี แมป ในด้านความเป็นอยู่ได้รับการช่วยเหลือหนึ่งครัวเรือน คือได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ในโครงการบ้านห่วงใยจากใจ จี แอล โอ จำนวนหนึ่งหลังได้แก่ นางปราณี จันทาคำ บ้านเลขที่ หกสิบสอง หมู่ที่ สิบ การบริหารจัดการประโยชน์เพื่อชุมชน กองทุนชุมชนได้จัดสรรงบประมาณจากผลกำไรสุทธิประจำปี เพื่อใช้ในกิจกรรมสาธารณประโยชน์ของหมู่บ้านดังนี้ สนับสนุนการจัดกิจกรรมจิตอาสาในพื้นที่สาธารณะของตำบล สนับสนุนการจัดงานบุญกลางบ้านในเดือน หก ของทุกปี สนับสนุนประเพณีสงกรานต์ สนับสนุนการทำความสะอาดหมู่บ้าน ด้านเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง มีกลุ่มการผลิต กลุ่มแปรรูป กลุ่มการตลาดสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชนได้ ซึ่งกลุ่มที่โดดเด่นที่สุดคือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนหนองไผ่ ผลิตมะม่วงน้ำดอกไม้หมู่ที่ แปด มิติด้านความยั่งยืน มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ สร้างความมั่นคงทางอาหารเพื่อเป็นคลังอาหารของครอบครัวและชุมชนที่เพียงพอ ดำเนินการโครงการโคกหนองนา เพื่อให้ครัวเรือนสามารถจัดการชีวิตได้เหมาะสมตามศักยภาพของตนเอง จากผลการดำเนินการที่กล่าวไปแล้ว ทำให้ตำบลบ้านโพดเป็นตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างแท้จริงค่ะ